สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ จังหวัดยะลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยจากโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลครับ โครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดปัตตานีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน ได้ดำเนินการจากโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ โดยเปิดรับสมัครข้าราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และได้มีพิธีอุปสมบทไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ วัดเวรุวัน อำเภอเมือง จังหวัดยะลาครับ
ก็ เป็นการ บรรพชา ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาครับซึ่งเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับ ส่วนใหญ่จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่แล้วก็วันที่ห้าก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับก็ มีความรู้สึกว่าเขาด้วยมามาด้วยจิตใจจริงนะครับมาด้วย ใจจริงที่จะ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับเพื่อเป็นโอกาสหนึ่งในชีวิตที่จริงแล้วโครงการ อุปสมบทเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะฮะเราจัดมาแล้วสามครั้ง ก็ตั้งแต่ต้นปีกลางปีแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามซึ่งนับรวมแล้วก็ ผู้สมบัติเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นร้อยกว่าคนแล้วนะครับ
ได้ทราบข่าวประชาสัมพันธ์จากทางจังหวัด ซึ่งมีการจัดให้บวชทุกปี ซึ่งปีนี้ก็ทางจังหวัดได้ประกาศมีประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทาง เพื่อนที่เคยบวชด้วยกันเมื่อปีที่แล้วก็ได้ช่วยกันมาร่วมบวช เพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อปีที่แล้วนี้ท่านแปดสิบสามปีนี้แปดสิบสี่พรรษา ก็เลยมาบวชเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับท่านดีใจภูมิใจครับที่ได้เกิดเป็น คนไทยนับถือพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งครับ ที่ได้ร่วมเฉลิมฉลองพระเกียรติท่านครับคืออยากเชิญชวนชาวพุทธทุกท่าน จะมาร่วมเฉลิมฉลองเป็นพระเกียรติแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ซึ่งท่านก็อายุแปดสิบสี่แล้วอยากให้ช่วยกันมาบวชเฉลิมพระเกียรติมากๆโดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราประสบปัญหากับ <laughs> เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง การเมืองหรือการอะไรต่างๆ เหตุการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้น ถ้าเรามาช่วยกันบวชมากๆนะ ก็จะได้ดีขึ้นเพราะมีวัดร้างเยอะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
การมีส่วนร่วมในโครงการเฉลิมพระเกียรติของชาวจังหวัดยะลา นอกจากจะได้ร่วมกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแล้ว โครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติยังมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในพื้นที่อีกด้วยครับ พบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ ยังมีสิ่งหนึ่งยังไม่หลับไปกับคุณด้วย
ปัญหารังแคผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
หลานคุณยายผนังหัวใจรั่วขั้นรุนแรงนะครับ ถ้าจะรักษาก็คงต้องผ่าตัด แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงมากนะครับ ถ้าไม่ได้รับการผ่าตัด หมอเกรงว่า แกจะอยู่ได้อีกไม่เกินสองปีครับ
มีผู้ป่วยโรคหัวใจที่ยากไร้อีกจำนวนมากยังรอการช่วยเหลือ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
ไอเมื่อมีอาการไอ
ขจัดเสมหะบรรเทาอาการไอด้วยมูคลิตมูคลิตมีตัวยาแอมบร็อกซอล
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอแนะนำมูคลิตจูเนียร์สำหรับเด็กมีตัวยาแอมบร็อกซอล
เสมหะที่ข้นเหนียวละลายด้วยมูคลิต เอส เอฟ หกร้อยชนิดชงละลายน้ำดื่มรสหวานปราศจากน้ำตาล
มีตัวยาอะซิทิลซิสเทอีนมูคลิต เอส เอฟ หกร้อยจากเรเตอร์ฟาร์มา
ฉลากก่อนใช้ยา
ราย